เห็ดอันนี้ก็ขึ้นเนี่ยตรงบ้านพี่เนี่ย อุ้ยสวยจังธรรมชาติเนี่ย อุ้ยออกเป็นดอกไม้ไปเลย เนี่ยสวยสวย อุ้ยทุกกิ่งหญ้าหอมสวย เนี่ยที่บ้านพี่นะเนี่ย สวยมากเลย เห็ดอะไรมันขึ้นมาเนี่ย สวยเป็นดอกไม้ไปเลย สวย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  เหมือนดอกไม้เลย สวยเนี่ยออกทุกช่อเลย สวย สวยมากๆเลย นี่สวย โอ้ยสวยจริงๆปีนี้ดูสิเห็ดออก กินได้ไหมเนี่ย สวยสวยจังเลย สวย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  เห็ดออกสวยมาก ลูกนี่อีกกำลังจะสุกอีกสามลูกเลยกำลังจะสุกค่ะกำลังสุกกำลังสุกอีกสามลูกเดี๋ยวเก็บตอนนี้ยังเก็บไม่ได้สวยอยู่ ธรรมชาติ สวยมากๆนี่เดี๋ยวสวยจริงๆนะเนี่ยอุ้ยสวยอะไรอย่างนี้ ต้นนี้ไม่มีลูกเลย ไม่เป็นอะไร ต้นนี้ไม่ยอมมีลูก นี่เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ย ต้นนี้ไม่ยอมมีลูก ต้นนี้ไม่ยอมมีลูกค่ะนี่ตัวผู้แล้วมั้งเนี่ยถ้า ตัวผู้หรือเปล่าเนี่ยตัวเมีย มีลูก13ลูก อีกสามลูกเนี่ยต้องมาเก็บเหลืออีกหนึ่งสองเหลืออีกห้าลูก after that ห้าลูกเนี่ยสวยมากๆเลยนะนี่สวยจริงๆ สวยสวยงามมากค่ะเนี่ย สวยงามมากปีนี้โอ้ยเห็ดฝนก็ตกแล้วก็เลยงามแล้วงามอีก สวยมากๆ กินได้ก็จะกินลงเนี่ย แต่ว่า chipmunk เขามากินนะคะ เขามานั่งกินของเขาเนี่ย เขามานั่งกินอยู่โอ้สวย เห็ดอะไรต่ออะไรมาขึ้นเนี่ย ใต้นี้ก็มีไอ้ตัวชิปกระต่ายเขาวิ่งเข้าไปในนี้ตัวแอบเข้าไปสวยจริงๆ สวย แสงจะสวย สวยค่ะ